ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว เมื่อยได้พี่น้องนะ <laughs> มาวันนี้ครับบ่อะไรอย่าห่างกับพี่น้องนะวันนี้ว่ามีสูตรว่ามีอย่างเลยผมสิมาเริ่มที่ bet สิบบาทเลยท่านผู้ชมไปฮะ เมื่อกันวันนี้เขาบัดตัดเจ็ดเขามาเล่นที่ bet สิบเลยนี่ไม่สิเป็นจังไดพี่น้องเลย เล่นแบบหลายๆรูปแบบนะพี่น้องอย่าไปหาเบื่อนะ
Nice.
มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้โยน่า ยังมาอยู่ครับพี่น้อง
Nice.
แรกๆก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเราหลังๆก็สิประมาณนี้กันนะครับผม ไม่ต่างกันครับแรกๆก็ประมาณนี้ฮะหลังๆก็ประมาณนี้อีกเช่นเคยนะผู้ชม มา ดูกันพี่เสือไม่มานะโอ้ยทำหน้ามูอยู่อีกแล้ว เกินไปมุ้ยเนี่ย
Yeah.
แรกๆก็เก็บไปไปก่อนนะเฮ้ยหลังๆมาก็หมดก่อนที่บายจะได้ใช้นะ <laughs> รอเล่นรอเล่นนะ
Nice.
ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมถ้าไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสนใจนะ มันก็ดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมไม่ต้องทำตามนะแต่ถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ <laughs> เบิ่งกันว่าวันนี้เฮาสิจกได้จักบาทพี่น้องเนี่ยหรือเฮาสิแฟวไปกับบลูเพื่อน สำหรับยาจกของเราก็ จะมาจกพี่เสือดูวันนี้จะเป็นยังไงนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Nice.
เดี๋ยวผมจะเข้ามาดู หลังเลิกงานของเราก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะมาคลายเครียดกันซะหน่อย หรือมาเพิ่มความเครียดอันนี้ก็ไม่รู้นะ โอ้แต่แม่งหมุนมาขนาดนี้แล้วยังไม่จ่ายเลยโอ้โหกูเลยเหลือจะเชื่อนะฮะโอ้ตายแล้วกู เก็บไว้แล้วจะกูจะได้ใช้ตอนไหนเนี่ย เอบ
Yeah.
เอบ โอ้ย ทำไมมันเฟลอย่างเงี้ยเฮ้ยตายตายพี่น้องตาย โอ้มันไม่มาเลยวะ
Nice.
อืม มาดิครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่มาอีกโอ้ยตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยก็ยังบ่มาอีกคือเก่าเลยพี่น้อง เฮ้ย
Nice.
อย่าโกหกผมดิครับอย่าโกหกฉันได้ไหม <laughs> พี่เสือขอปังๆหน่อยเร็ว เอ้ยเอ้ยนั่นมาแล้วพี่น้องอ่าฮ่ามาแล้วมาแล้ว เปิบมาขอให้เต็มขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนเปิบมาแล้วอีกสองช่อง สองช่องช่องสุดท้าย อึ๊บ โอ้โห ยคูณสิบกู เฮ้ยช่องเดียวโอ้ยกูเลยจะเชื่อนะฮะ โอ้ย แม่งโคตรเสียดายเลยว่ะท่านผู้ชม ดูดิ ดูดิ โอ้ยผู้ชมแม่งจะหมดแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โหวันนี้พอผมโดนแน่ๆท่านผู้ชม โดนแท้ๆได้มั้ยนี่ถือกักๆโอ้นั่นครับหมดเรียบร้อยฮะโอ้ยตายกูตาย โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาแก้มือเอาก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะคงไม่มีปาฏิหาริย์นั่นแหละ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นใหม่นะโอ้พี่เสือเล่นมาเยอะเลยวันนี้ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ